ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คือผม D3X นะครับในเกม Arma 3 นะครับ ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Area 417 นะครับ map ใหม่ที่ชื่อว่า S-Seeker นะครับ ซึ่งเป็น DLC DayZ ไม่ใช่ DLC ดิ Mod DayZ Exile นะครับ เป็น Hardcore Mode นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่โหดร้ายสุดๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เขาก็เปิดมาให้เล่นแบบว่า hardcore เลยก็คือไม่มีการขายอาวุธนะครับ อาวุธทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชุดกระสุนอาหารทุกอย่างนะครับ ไม่มีขายนะครับผมคุณต้องหาฟาร์มและเก็บอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ตายปุ๊บคือตัวเปล่าเลยนะครับ ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหมีคนเจอคนแล้วเจอคนแล้ว เจอคนแล้ว เย่เจอคนแล้วเขาวิ่งหนีเราอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามาเล่นแบบขำๆนะครับผมวันนี้เราจะไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรเนี่ยเพราะว่าต้องตายอย่างแน่นอน แล้วจะหาของที่ไหน เย่สวัสดีครับปีนขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะผมไปด้วยไปด้วย
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับผมเพิ่งลองมาเล่นครับผม
เหมือนกันครับ
ทำไม zombie ข้างล่างไม่ตบเรา
ไม่รู้ครับเพิ่งมาเล่นเหมือนกัน
<laughs> อ้าวเขามีรูดสายด้วยอ้าวมีรูดสายอย่างนี้ด้วยเหรอครับเนี่ยทำยังไงครับเนี่ย
มันขึ้นว่า repel self อะครับ
ต้องมีของหรือเปล่าฮะ
ตอนหมุนสกอร์ ไม่ต้องนะครับ มันขึ้นมาเอง
โอเคครับผม ก็นะครับเราก็อยู่ตรงจุดไหนก็ไม่รู้นะครับซึ่ง เริ่มมาเนี่ยแมปก็ไม่มีนะฮะโอ้โห ทำยังไงล่ะเนี่ยของเขิงก็ไม่มี drop เลย ตอนนี้เราคงจะต้องหาถนนก่อนนะฮะเราจะวิ่งไปตามถนนเรื่อยๆเนี่ย ก็จุดเกิดน่าจะแรนดอมนะครับผมเพราะผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะครับยังไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรบ้างเกิดขึ้นนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเห็นว่ามี zombie เยอะมาก อ๋อเป็นอะไรที่ hardcore มากแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีอาวุธนะครับก็อาจจะโดนดักยิงได้ง่ายซึ่งตอนนี้ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับเริ่มเล่นใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหาฮะเพราะไม่มีของอะไรเลยนะครับผม โอเคจัดไป เดี๋ยวเราก็จะวิ่งหาเมืองไปเรื่อยๆนะฮะ ลองดูว่าจะมีของอะไรให้เราหรือเปล่านะครับผม ก็นะครับเริ่มเกมมาเนี่ยผมก็ทำการวิทยุไปหาเพื่อนๆนะครับที่เคยเล่นด้วยกันนะครับผมที่ เขาก็ add party เข้ามาหลังจากที่ผม login เข้ามานะฮะ แต่ว่าผมลืมไปนะครับว่าเริ่มมาไม่มีอะไรเลยนะครับแม้กระทั่งวิทยุสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่สามารถคุยกับใครได้นะฮะเหมือนผมคุยอยู่คนเดียวนะครับผมโอ้ อะไรวะเนี่ย แล้วก็ map นี้เนี่ยก็ค่อนข้าง จะกว้างอยู่นะครับไม่ได้ว่าแคบๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ ตอนนี้คือเราไม่รู้จักทิศทางใดๆทั้งสิ้นนะครับเราไม่รู้ด้วยว่าเราอยู่จุดไหนของ map นะครับอันกว้างใหญ่นะฮะเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับตามถนนนะฮะหวังว่าจะเจอเมืองนะครับผม แล้วก็หวังว่าเมืองจะอยู่ใกล้ๆนะฮะ <laughs> ก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราวิ่งได้มาได้ประมาณ 285,000 กิโลนะครับผมทุยนะฮะคือวิ่งมาได้นานมากนะครับก็ยังไม่เจอเมืองแต่อย่างใดเนี่ยก็ แอดมินเขาบอกว่านะครับ ใครที่มาเล่นแบบนี้เนี่ยฮะเซิร์ฟนี้นะครับแบบนี้นะครับต้องเป็นคนที่ซาดิสเท่านั้นนะฮะถ้าไม่ซาดิสจริงเนี่ยเล่นไม่ได้เยสแค่เจอเมืองแล้วโอ้โห สวรรค์ โอ้ยอยู่ข้างหน้านี้นี่เองนะครับแล้วเราก็ต้องเจอการต้อนรับจาก ใครหรือเปล่านะครับโอ้โหถ้าเจอนี่แย่เลยนะฮะ เอาว่าอย่าไปกลัวสิเราไม่มีของเลยนะฮะเขาจะยิงเราก็ให้มันรู้ไป ก็ให้ยิงมาเลย นะฮะโอเคเราเจอเมืองแล้วนะครับ คือเป็นแบบที่ซาดิสนะฮะไม่หลับจำนะครับตายแล้วตายอีกนะครับผมตายแล้วเริ่มใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องคนที่ซาดิสเท่านั้นนะฮะถึงจะเล่น แบบนี้ได้นะครับ ที่แน่ๆคือผมไม่เจอของ drop เลยอะ ทำไมอะหรือมีคนเพิ่งมาเก็บไปนะครับ หรือเปล่าหรือว่าผมต้องรออีกแป๊บหนึ่งถึงจะเกิด คิดในแง่ดีว่า ปกติเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะต้องอยู่ประมาณสัก 20 วินาทีนะครับหลังจากที่เรามาถึงเมืองอะไรอย่างนี้ของมันถึงจะเกิดนะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละต้องมีคนมาเอาไปแล้วแน่ๆเลย เพราะมันดูแบบว่ามันเกลี้ยงแล้วมันโล่งมากนะฮะ ที่แน่จุดที่เราหวังไว้ว่าจะมีของนะครับน่าจะเป็นโบสถ์ที่อยู่ข้างหน้านี้นะฮะ แล้วเราก็เจออะไรบางอย่างที่เป็นเงาแบบนั้น หมายความว่าตรงนั้นต้องมีของ หรือเปล่าเอาแล้วกูกระโดดทำไมเนี่ยอย่าทำอย่างนี้ เย็ดเคอะไรเนี่ยอย่าบอกว่ามีการกระโดดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ อุ้ยมีการกระโดดจริงๆด้วยนะครับ เอาเฮ้ยแล้วกูมุดไปยังไงเนี่ย งง ตอนนี้คือ spacebar มันกระโดดได้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมลองมันมีปุ่มอื่นอีกไหมที่ให้เก็บของ QE เหรอ QE มันเป็นโยกปืนนี่หว่า ของไม่มีเลยนะฮะ อย่างน้อยตอนนี้เราก็มีน้ำดื่มแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ได้เก็บมานะฮะ ผมจำได้ว่าแมปแบบนี้นะครับบนบ้านหลังนี้น่าจะมีปืนนะครับ มันเปิดยังอ๋อ F เย็ดเค อ๋อมันเปลี่ยนแล้วนะฮะใช้ F ใช้ F โอเค ว้าว ตอนนี้เราเจอแมกกาซีนนะครับผมพร้อมกับกระสุน ซึ่งโอ้โห ทิ้งไปก่อนอันนี้ น่าจะทำเป็นแผนที่ได้นะฮะ ไม่รู้ว่ายังมีการคราฟอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ไงได้แล้วแผนที่ เยสแค่ได้แผนที่แล้ว มีอะไรอีกกระสุนเหรอ กระสุนไม่เอาช่างแม่ง กินเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อเพิ่มช่องว่างนะครับเราจะได้ใส่ของได้เพิ่มนะฮะ ไหนดูซิเราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงนี้นะครับเมืองที่ชื่อว่า บอริชนะครับบอริช นี่เมื่อกี้เราเกิดตรงนี้นะครับก็วิ่งวนไปวนมาตั้งไกลเลยนะฮะว่าจะมาตรงนี้นะฮะ บอริช ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีให้ซื้อของโอ้เพื่อนๆเราอยู่ที่เมืองใหญ่กันนะครับเขาไปฟาร์มของกันเดี๋ยวเราจะต้องไปสมทบกับเพื่อนๆแน่นอน แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอปืนสักกระบอกเถอะ ได้ไหมขอปืนสักกระบอกได้ไหม Hell yeah อย่าเจอ AI นะเว้ย เรายังไม่พร้อม โอ้ยกระเป๋ากำลังอยากได้เลย ทำไมมึงไม่เก็บวะ กดสิ โอเค Hell yeah ได้กระเป๋าแล้วนะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มตรงนี้แป๊บนึงนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราค่อยๆไป ว้าว เสื้อผ้า อาหาร Ranger suit ตัวนี้รู้สึกว่าจะ น้ำหนักแบกได้น้อยกว่าชุดตัวนี้นะครับ แต่ว่า ก็ เฮ้ย กูเจอแล้วปืน เย็ดเค ได้ปืนแล้วไอสัตว์เอ้ย เอาแม็กหายเฮีย ต้องเก็บแม็กก่อนนะครับ ไม่งั้นบั๊กนะฮะ โอ้โห เสียดายไป1แม็กเลยนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนชุดดีกว่า เพื่อความเท่เนี่ย โอนไปโอนไป มันใส่ได้ไม่หมดหรอก โอ้โห ขาดแคลนอย่างรุนแรง ไม่เป็นไรครับ เปลี่ยนชุดเพื่อความเท่นะฮะ นี่ ตอนนี้เราก็เหมือนเป็น AI 1ตัวแล้วนะครับ เย่ ก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับเกม Arma นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะฮะ ก็ทำการเปิดเซิร์ฟ เกม Ark Survival ด้วยนะฮะ เก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมด หุ้ย มีกองไฟด้วย มีคนมาทำกองไฟไว้นะครับผม ผมจะต้องระมัดระวังตัวนะครับ I am not NPC โอ้โห ดูเขาตั้งชื่อนะ แน่นอนว่าทุกๆโบสถ์นะครับ จะมีปืนนะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะลองเข้าโบสถ์ไปก่อนแล้วกันนะฮะ หวังว่า จะ เอาเฮ้ย เข้าไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ ก็รู้สึกว่า แพทตัวใหม่นะครับของ Exile นะครับ จะมีเพิ่มกระโดดเข้ามานะครับ กด Space Bar กระโดดได้ ผมก็เพิ่งรู้นะครับ <laughs> ก็ปกติเราจะกด Space Bar ในการเก็บของอะไรเงี้ย อยู่ดีมันกระโดดเฉยเลยผมงงนะฮะ โอเค อะไรอะ ทำไมเปิดไม่ได้บ้านนี้มันมีอะไรผิดปกติ มีอะไรแปลกๆนะฮะ อย่างน้อยเราได้ปืนมาแล้วนะครับโอเค อุ้ยเชี่ยตกใจ โอ้เปิดประตูกูยังตกใจเลยบ้าเอ้ย โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มของสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปสมทบกับเพื่อนนะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชม เมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้อาจจะมืดๆดูนะฮะเพราะว่าก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนกำลัง ดูคลิปอยู่นะครับก็แนะนำให้เพิ่มนะครับค่า bright นะครับ bright ของจอคุณนะครับให้เต็มที่เลยนะครับก็จะพอเห็นฉากบ้างนะฮะ ก็จริงๆแล้ว เมื่อสักครู่เนี่ยผมกะว่าจะไปสมทบกับเพื่อนนะครับหลังจากที่เราฟาร์มของเสร็จนะฮะ แต่ว่ากดอัดไม่ทันจริงๆนะครับมี player มาต่อสู้กับเรานะครับก็คือผมวิ่งอยู่ก็โดนเขายิงก่อนเนี่ยแต่โชคดีที่ยิงไม่โดนนะฮะ ผมก็เลย ฆ่าเขาแล้วก็เก็บของเขามานะครับก็จะได้ตอนนี้ก็ได้กระเป๋านะฮะได้กระเป๋าได้ปืนเข้ามานะครับ ซึ่งจริงๆปืนเขาเนี่ยสู้ปืนเราไม่ได้หรอกนะครับเขาปืนเขาแรงมากนะครับเป็น Lee Enfield นะครับยิงทีละ1นัดนะครับ ก็ผมเป็นปืนกลพอดีเลยก็เลยหวดเข้าไปหมดไป6ลูกนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปสำรวจนะครับค่ายทหารด้านหน้านี้เนี่ยฮะ ซึ่งผมคิดว่ามันต้องมีปืนมีของอะไร drop แน่ๆเลย นะฮะ ก็เราก็มาเล่นกันขำๆนะครับจริงๆในเซิร์ฟคนก็เยอะพอสมควรนะฮะลองดูรายชื่อได้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูรายชื่อแล้วกันนะครับผมมีของระบบใหม่เข้ามาเยอะพอสมควรนะฮะก็ คนอยู่ในเซิร์ฟก็ประมาณ max อยู่ที่30นะครับตอนนี้นะฮะ ก็คนเล่นอยู่ประมาณ20นะครับ20กว่านะครับก็ถือว่าสนุกมากๆนะครับ มันสนุกตรงที่ตื่นเต้นนะฮะถ้าเจอคนปุ๊บตายปุ๊บนี่คือเหมือนเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะฮะคนที่ผมฆ่าไปก็ ตายปุ๊บเขาออกเลยนะครับที่โดนออกเลยเนี่ยเพราะว่าของมันก็น่าจะ เยอะอะเต็มตัวนะครับผมเอามาหมดเลยนะฮะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะถึงตรงด่านอุ้ยเจอคนครับเจอคน ผมเห็นคนครับผมเห็นคน ไม่รู้ว่าผมจะโดนเขายิงตายหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้อง ถ้าเขาเข้าไปในค่ายทหารเนี่ยเขามีโอกาสที่เขาจะได้อาวุธนะฮะอุ้ย เชี่ยแม่งเสียงน้ำตกใจหมด เข้าไปในค่ายทหารแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอวัดระยะแป๊บนึงนะครับ ระยะอยู่ที่200นะครับโอเค เขาเงียบไปเลยฮะ เอาไงดีเราจะเสี่ยงเข้าไปดีหรือเปล่า ผมจะเสี่ยงเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าตายก็หมดเลยครับของ ไม่เหลือนะฮะ ตื่นเต้นเว้ย <laughs> ทีละนัดครับทีละนัด เรียบร้อยล่วงแล้วครับ เขาเองก็เห็นเรานะครับเขาก็เลยพยายามแบบหลบนะครับ ผมอยากจะเปลี่ยนอาวุธอะแต่ผมเสียดายกระสุนนะครับเพราะว่า ปืนเนี้ยค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ว่ามันยิงแล้วมันต้องหลบนะฮะแล้วมันใส่กระสุนช้ามาก ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับที่เราเจอเขายิงเรามาก่อนก็จริงแต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าเราได้ปืนที่ดีกว่านะครับถ้าเกิดเขามีปืนที่ดีกว่านี้เนี่ยเราก็คงไม่รอดเช่นเดียวกันนะฮะ ก็ ถือว่าผมดวงดีนะโอ้ 5.56 นะฮะ ว้าว โอเคผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะทิ้งปืน Lee Enfield ไปนะครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีประโยชน์กับผมสักเท่าไหร่นะฮะ ทิ้งไปเลยนะครับ เอาเวลาไปเก็บปืนอื่นดีกว่าครับใช้ปืนนี้แล้วกันนะฮะเสียดายแม็ก โห เก็บมาก่อนแล้วกันพวกแม็กพวกเนี้ยเผื่อเจอปืนนะฮะ ค่ายทหารต้องมีปืนสินะครับเรียนฟิลปืนห่วยนะฮะ ถ้ามันยิงแบบ semi-auto ก็โอเคนะครับอันนี้มันยิงทีละนัดแล้วมันก็มานั่งชักกระสุนใหม่ซึ่งมัน ไม่ทันการนะครับผมตายก่อนแน่ๆเลย 7.62 20 นัด มีแต่กระสุนครับผมโอเคเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดผมเจอปืนเด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวผมตัดภาพให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ แล้วตอนที่ผมจะหยุดอัดไปมันก็มักจะมีเหตุการณ์อะไรเด็ดๆเสมอนะครับซึ่งผมก็กดอัดไม่ทัน <laughs> โอเค อัดไปก่อนแล้วกันนะครับผม เนื้อที่ฮาร์ดดิสก์ค่อนข้างแบบว่าเหลือนิดเดียวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้อง อัดหยุดๆนะครับ ไม่มีชุดดีๆให้เลยอะ อยากได้ชุดดีๆเว้ยปืนดีๆเว้ย จริงๆปืนอาก้านี่ก็ดีนี่ครับปืนนี้ถือว่าเป็นปืนที่ดีมากเลยแต่ว่า ข้อเสียคือผมมันเป็นบั๊กเมื่อสักครู่นะครับตอนที่เริ่มมาเราได้อาก้าเนี่ยเราไม่ได้เก็บกระสุนมาก่อนนะครับเรามาใส่กระสุนทีหลังแล้ว มันบั๊กมันไม่ใส่กระสุนให้นะฮะแม็กหายไปเลยฟรีๆนะครับ1แม็ก เราได้เกาะกระสุนแล้วนะฮะ เยี่ยมเลย โอ้สุดยอดเลย มันได้อย่างนี้สิ เยี่ยมมาก เกราะ48นะครับ capacity 140คนนั้นเขาก็กำลังมาค่ายทหารเหมือนกันกับเรานะครับแต่ว่า เขาเจอเราก่อนนะครับเขาก็เลยรีบหมอบก่อนเลยนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าเราน่าจะมีอาวุธนะฮะ ก็น่าจะเห็นอยู่ว่าผมถือปืนวิ่งโทงๆมานะ ก่อนที่จะขึ้นไปชั้น2นะครับเราอยู่ชั้นแรกก่อน ก็ถึงไม่ได้อาวุธปืนก็ไม่เป็นไรครับผมได้ชุดเกราะมานี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะ เพราะว่า รู้สึกว่าอาวุธกับปืนทุกอย่างนะครับจะหายากมากนะครับอาวุธปืนหรือว่าชุดเกราะ แต่ที่ได้มานี่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ โอเคเราไปดูชั้นที่2กันนะครับ น่าจะมีคนมาค้นไปแล้วด้วย เชียละ สัตว์ตกใจหมด เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา อย่าทำอย่างนั้น โอ้ย บักเละๆอย่างนี้จะตายไหมเนี่ย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ค้นค่ายทหารจนทั่วแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เจออาวุธหรือว่าอะไรแต่อย่างใดเจอแต่กระสุนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกระสุนอาก้าที่เราต้องการด้วยนะครับ อาก้าเนี่ยเป็นปืนที่ดีปืนหนึ่งแต่ว่ากระสุนเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระสุน 5.45 นะครับ 30 นัด กระสุนซองแสงสีเขียวนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลย โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราก็มาเล่นขำๆนะครับ อันนี้คือเวลาว่างๆของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่เกมนี้นะฮะ แล้วผมจะแคสก็จะอยู่ที่ ARK ซะส่วนใหญ่นะครับผม Ark Survival Evolved นะฮะ ก็เกมนี้ถ้าว่างๆเมื่อไหร่ก็จะเข้ามาเล่นนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ที่ Server Area 417 นะครับ อยู่ใน description ตั้งใต้คลิปนี้นะครับผม วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ